ขึ้นไปแอ่วป่าครับ วันนี้จะลองขึ้นไปแอ่วผ่อเห็ดในยามบ่าย หันมันบดๆ ก็ว่าจะขึ้นไปเซาะเห็ดสักหน่อย
วันนี้เฮาจะนำทุกท่านเข้าแอ่วป่าไปหาเห็ด วันนี้จะว่าจะไปหาเห็ดหอม แต่ว่าจะมีหรือไม่ เพราะว่าเฮาไปขวายๆ วันนี้เฮาไปบ่าย 2 ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รุจิ Channel ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ สายลุยป่า ก็จะปาทุกท่านเข้าไปแอ่วป่าแหมครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก่ำลังขี่รถเข้าป่านะครับ ใกล้จะถึงละเนาะ พอดีวันนี้ว่างๆ อยู่ หันมันครึ้มๆ ก็อยากจะปาทุกท่านลองไปเซาะเห็ดหมอกปอกิ๋น เออ พอละ เฮาบ่ได้ก๊าขายเห็ดเนาะ <laughs> ครับ ตอนนี้ถึงป่าเรียบร้อย พร้อมลุยนะครับ ตอนนี้ผมจะนำทุกท่านลุยละ สวัสดีกับ FC ทุกท่านก็แล้วกันนะครับ วันนี้ รุจิ Channel วันนี้ก็จะปาทุกท่านเข้าไปลุยป่าเหมือนเดิม แต่วันนี้จะได้เห็ดอะหยังพ่องนั้น ก็บ่แน่ใจ๋นะครับ เพราะว่าตอนเมื่อคืน ตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะส่องละ เขาจะหาเห็ดตอนกลางคืนนะครับ ใจ๊ไฟฉายส่องจนถึงตอนเจ๊านะครับ ตอนเจ๊าเปิ้นก็จะส่อง ก็จะเอาไปขายกั๋นละ แต่ทีนี้ผมว่างก็จะเข้ามาตอนบ่ายนะ วันนี้ตอนบ่ายละเนาะ ก็เลยว่างๆ ก็ลองเข้ามาแอ่วผ่อว่า เออ จะมีเห็ดหรือไม่ ก็ลองเข้ามาดูว่า เออ ตอนเนี้ยจะมีเห็ดก่อ ก็ลองไป ลองหาผ่อนะครับ แต่จริงๆ แล้วตี้ยิ่งกว่าตี้จะได้เห็ดนั่นก็คือธรรมชาติ แน่ ธรรมชาติตี้จะบ่งบอกหื้อกับทุกท่านได้ฮู้ว่าในป่าภาคเหนือของเฮานั้น มีอาหารแล้ว สิ่งตี้สำคัญที่สุดคือป่าไม้ ตี้ก็ยังพออุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ทำหื้อว่ามีเห็ด มีอะหยังได้กิ๋นกั๋น ก็เดี๋ยวเฮาลองเซาะดูก่อนว่าเห็ดมีหรือไม่ โอ้ เตียวตั้งแต่กี้ละ อิดเหมือนกันนะเนี่ย ยังบ่เจอเห็ดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะลองหาดูไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องลอดหูลอดต๋า ลอดหูลอดต๋าคนตี้เปิ้นส่องกั๋นแต่คืนนี้อะเนาะ ถึงจะ มันจะได้นะ ถ้าบ่ลอดหูลอดต๋านี่ยากตี้มันจะได้เนาะ <laughs> เอา ลองหาดู เอ้ย นี่สองดอก สองดอกนี่มัน โอ้ เห็ดไข่ห่านครับ บานละ เก่า ไข่ห่านน้อยๆ อ่ะ ไปต่อ มันต้องมีนะ ผมเชื่อได้ว่ามันจะต้องมี นี่ อันนี้ดอก นี่ก็แก่แล้ว โอ้ ลองดูก่อน เชาะเข้ามาดู ใช้ได้ ใช้ได้ อุ้ย นี่เห็ดหอมนะครับ หนึ่งดอก น่า วันนี้ดอกแรกๆ ของเฮา ก็น่าจะโอเคครับ ใช้ได้ ใช้ได้ พอมีอยู่ หมายความว่า ตรงนี้น่ะ มันปอมีเห็ด นี่เห็ดบาน อันนี้เห็ดไข่ห่านบานละ แต่ผมจะเอาไป จริงๆ มีหลายดอกเนี่ย ถ้าเอาไปทำเจื๊อเห็ดเนี่ยโอเคอยู่ พอดีบ่ได้เอาซ้าใหญ่ๆ มา หนักนะ อันนี้หมู่นี้นี่เราจะต้องเอาไปทำเจื๊อเห็ดครับ แต่วันนี้ผมจะเอาไปไว้กิ๋น ก็ลองหาดูก่อน ได้หนึ่งดอกละ อันนี้บาน เห็ดไข่ห่านเหลือง <laughs> คือฝนมันทิ้งช่วงไปหน้อยหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ฝนมันบ่มี แต่ตี้อื่นเปิ้นตกนะ น้ำท่วมน้ำอย่างตี้อื่นมีหมด แต่ตี้เฮาบ่มี ก็มันบ่พาดผ่านมาตางบ้านเฮาอะ ตางตากเอยน้ำท่วม ตางตี้ไหนก็น้ำท่วมนะ ประเทศจีนน้ำท่วมเขื่อนแตก แต่บ้านเฮาได้เกือบ 10 วันแล้วฝนบ่ตกนะ <laughs> จะบอกให้ก่อน เอ้ย เดี๋ยว ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ โอ้ ในห้วยอันนี้เข้ามาถึงในแล้วนะเนี่ย เพราะผมเอารถเครื่องเข้ามาไง มาถึงในไปละ หาเห็ดวันนี้ ก็คงจะหาประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงปลาย เพื่อจะปอกิ๋น <laughs> ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าก็ยังปวดเข่าอยู่ โอ้ นี่ไง นี่ไง แถวนี้ แถวนี้มี แถวนี้มี นี่ โอ้ นี่อีกหนึ่งดอกนะ ได้หลายดอกแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมจะได้อยู่ 3-4 ดอกละ โอ้ อันนี้เห็ดหอม <laughs> เห็ดหอม ได้แหมดอกหนึ่ง สองดอกละ เห็ดหอม อ่ะ ไปต่อ นี่เห็ดอะไร เห็ดไข่ห่านก็มีอยู่นะ ตางอันนี้ดอยสูงนะ เห็ดไข่ห่านเหลืองได้สองดอก สองจี ผมมาเซาะเห็ดหอม แต่ว่าปะเห็ดอันไข่ห่านเหลือง ก็ต้องเอาอะครับ บ่ฮู้จะทำยังไง <laughs> มันมาแล้วก็เสียดายมัน เสียดายมัน เอา นี่ โอ้ นี่ก็เห็ดไข่ห่านครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ อ่ะ อาจจะปอแก๋งก็ได้ อาจจะปอแก๋งก็ได้ ก็ลองดู ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ไง เนี่ย หลายจี หลายดอก ครับผม ไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าเฮาเอารวมกั๋นนักๆ มันก็ปอแก๋งอยู่ แต่ทีนี้ เนี่ย ได้สองสามจี ก็ถือว่าใจ๊ได้นะเนี่ย โอ้ <laughs> ผมว่าจะมาเซาะหาเห็ดหอมเอาไว้ต๋ำน้ำพริกสักหน่อย แต่ต๋ำน้ำพริกนี่ประมาณสองถึงสามดอกนี่ก็โอเคละ เนี่ย เอาละ เออ มันจ๋ำเป๋นต้องเอาไง มันเป๋นเห็ดไข่ห่านอะ โอ้โห ก่ำลังงามเลย <laughs> โอ้ โอ้ย เอา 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 นี่ครับ ต้องเอาสักหน่อย นะ ปอกิ๋นอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ ไป ตางปู๊นต่อ ตางปู๊นอาจจะมี นี่ อันนี้เป๋นใบ เออ มันมาอยู่ม่งนี่เฮ้ย เออ บนดอยนี่ ตั๋วนี้ก็ถือว่า โอ้ ใหญ่พอสมควรนะ เก็บ เก็บเรียบ เก็บเรียบครับ นี่ ไข่ห่านเหลือง โอ้ย ปี๋นี้บ่ค่อยได้กิ๋นไข่ห่านเหลือง ปี๋นี้ได้ไข่ห่านเหลืองละ โอเค ดอยม่อนนี้มีไข่ห่านเหลือง วันนั้นได้บ่กี่ดอกนะครับ แต่วันนี้ โอเค ได้หลายดอกหลายจีอยู่ ปอแก๋งอยู่นะ นี่ก็เหลือง นี่ เออ สุดยอด โอ้ย วันนี้มาคนเดียว อิดเหมือนกั๋น เข้าไปตางใน หัวเข่าก็ปวดอยู่ แต่ว่าจะบ่ดันขึ้นดอยแล้วนะ ก็มันยังได้ดันขึ้นดอย พอดีตะกี้มาปะใส่คนเปิ้นหาเห็ดลงมา เอ้า เฮาต้องแยก ต้องแยกไปแถมห้วยนึ่งนะครับ บ่ฮู้จะทำอย่างใดละ แต่เฮาไปเส้นนั้นเฮาก็จะบ่ได้ละ เพราะว่าเปิ้นเซาะลงมาแล้วอะ เฮาก็ต้องดันขึ้นดอยแล้วไปลงแถมห้วยนึ่งนะครับ นี่ นี่แหม ปอดี ปอดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปอแล้วนี่ เดี๋ยวสักกำก็คงจะปอแล้วครับ ครับผม ก็คงวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เนี่ย ได้ขนาดนี้ละเนาะ กดไลค์กดแชร์ตวยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ รุจิ Channel ได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้กับทุกท่านได้ฮับผ่อกั๋นเรื่อยๆ นะครับ ในเรื่องของธรรมชาติเอย ในเรื่องของโคกหนองนา หลายๆ เรื่องนะครับ ตี้ผมตอนนี้ก็ทำอยู่หลายๆ อย่างนะ ก็จะทำให้กับทุกท่านได้ดูชมกั๋นเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมรุจิ Channel ก็คงจะได้นำคลิปนี้จากท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปะกั๋นคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ซับสไครบ์กั๋น ซับจะไครกั๋นสักหน่อยนึ่ง บ่ใจ้ต้มส้มเน่อ <laughs> เอาข่าจะไคร้มาสับนะ บ่ใจ้นะครับ วันนี้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับรุจิ Channel วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ